คลิปนี้จะเป็น random นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะอัปเดตข้อความจากหัวใจใครคนนั้นถึงคุณอาเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ I still have so many pictures of us, even some that you never seen. เขาบอกว่าเขามีรูปของคุณนะคะเยอะมากแม้กระทั่งบางรูปที่คุณไม่เคยเห็น อาจจะแอบเซฟรูปคุณไว้ หรือคุณนะคะจะเคยไปไหนด้วยกันแล้วเขาอาจจะแบบแอบถ่ายคุณด้วยก็เป็นได้ หรือรูปที่คุณส่งให้เขาแหละคุณไม่คิดว่าเขาจะเก็บไว้เขาเก็บไว้นะคะ คุณส่งจนลืมอ่ะเออ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรอีก How can I let go? เขาจะปล่อยได้ยังไงหนึ่งหนึ่งหนึ่ง คุณสำคัญกับเขามากจะให้เขาปล่อยได้ยังไงล่ะ อันนี้เขาได้ ข้อสองเคสที่เกิดแบบมีประเด็นต่อกันก่อนหน้าค่ะ เขายังไม่ลืมนะ เช่นว่าเขาเคยทำอะไรไว้ไม่น่ารักกับคุณและความผิดนั้นมันหลอนใจเขาอยู่ เออ มันยังคงแบบฝังใจเขายังไม่ลืมอะค่ะ แล้วมันคิดแล้วมันก็รู้สึกแย่ มันอาจจะไม่มีหน้าเข้ามาหาคุณด้วยก็เป็นได้ ในเคสที่ห่างกันไปด้วยความไม่น่ารัก หรือก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์แบบว่าเขายังจำได้แล้วเขาจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก อันนี้ก็เป็นได้ อ่ะ Only you, you are the only one I really want. You the one that broke the mold. เขาบอกว่าคุณเป็นคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่เจาะใจเขาทะลุกำแพงหัวใจเขาได้เขาจะเป็นคนที่ปิดใจเนาะไม่ค่อยเปิดใจให้ใครแต่คุณนะเข้าไปนั่งในใจเขาได้นะนะคะ I love you, I still love you, I can't stop loving you. ฉันรักเธอ ฉันยังรักเธอ และฉันก็ไม่สามารถหยุดรักเธอได้นั่นแหละค่ะประมาณว่าอาจมีใจให้มากๆ ต่อให้คุณอาจจะน่ารักบ้างไม่น่ารักบ้างหรือเรามีวันน่ารักบ้างไม่น่ารักบ้างทะเลาะกันบ้างตีกันบ้าง ก็ยังรักเนี่ยประมาณเนี้ยนะคะ ได้หมดไม่ว่าจะเป็นคนที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์หรือห่างกันไปแล้วก็ตาม I wanna see you with my fully smile. เขาอยากจะเจอคุณพร้อมกับรอยยิ้มที่เขาสามารถยิ้มให้คุณได้อย่างเต็มที่คือเขาไม่อยากเอาหน้าตุมๆมาค่ะ บูดบูดหน้าเครียดๆไปให้คุณเห็น เขากลัวว่าคุณจะไม่สบายใจ I now know my or our friends ruin us. เขาบอกว่าเขารู้แล้วว่าคนรอบข้างหรือเพื่อนฝูงเนี่ยมีผลในการทำลายความสัมพันธ์ของเรา เช่น บางทีความสัมพันธ์คุณอาจจะสะดุดด้วยคนรอบข้าง ป้าข้างบ้านลุงข้างบ้านคนเมาเก่งบางคนแบบไม่ไม่เหมาะกันหรอกนู่นนี่นั่นก็ไปฟังเขาหูเบาเชื่อ ก็เลยเป๋ก็เลยแบบเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย เริ่มรู้สึกเอ้ยจริงหรือเปล่าเราไม่ควรคบเขาจริงๆไหมอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เนี่ยนะคะเขารู้แล้ว get แล้วว่า เออเขาไม่ควรฟังใครเขาควรจะฟังเสียงของตัวเองมากกว่า มากกว่าฟังเสียงป้าข้างบ้านสิอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะคะ I look to the sky to be connected to you. I trust that whatever brought us together at first will bring us back together. เขาบอกว่าเขาไม่รู้มองฟ้ามองดาวมองอะไรก็ตามแต่ แบบส่งความคิดถึงถึงคุณค่ะ เขาเชื่อว่าอะไรที่ทำให้เราสองคนได้มาเจอกัน สักวันก็จะต้องทำให้เราสองคนได้กลับมาเจอกันอีก อันนี้เคสที่อาจจะไกลเนาะแล้วก็อาจจะแบบว่า มองฟ้าแล้วมโนเวิร์นเวอร์เพ้อเจ้อคิดถึงคุณ เออ เออ ก็เป็นได้ อาจจะห่างกันแล้วหรือยังอยู่ในความสัมพันธ์แต่แบบกลางคืน กลางค่ำกลางคืนนะคะ ไม่หลับไม่นอนนะคะ ไปเว้นเวอร์อยู่ริมหน้าต่างก็ คิดถึงจุงอะไรอย่างเงี้ยหรอ คิดถึงก็ทักเนาะสำหรับใครบางคนที่รออยู่ I always feel your love ไม่รู้สัมผัสได้ยังไง เขาบอกว่าเขาสัมผัสได้ถึงความรักที่คุณมีให้กับเขาอยู่เสมอนะคะปรุงแต่งเปล่า หรือเขาอาจจะเลือกที่จะสอบเข้าข้างตัวเองว่าคุณน่ะมีใจให้เขาคุณรักเขา ต่อให้คุณห่างไปคุณก็ยังรักเขาอยู่เขาสัมผัสได้ ถึงความรักความอบอุ่นที่มีคุณ หรือคุณอยู่ในใจเขาแหละ คุณไม่เคยหายไปไหนจากใจแน่ อันนี้แปลเป็นไทยค่ะ Wanna gently treat you with my love all night long อยากจะปฏิบัติกับคุณด้วยความรักทั้งคืน นวดน้ำมัน มีคนเส้นตึง นวดศีรษะ เชื่อหรอ นะคะ มันก็คงไม่ใช่หรอกมะ ปฏิบัติกับคุณด้วยความรักทั้งคืนน่ะ เออ โตๆกันแล้วเนาะ รู้อยู่หรอก If I didn't know you're with someone else, I wouldn't be this way. เขาบอกว่าถ้าไม่รู้ว่าเธออยู่กับคนอื่นเนี่ย ฉันคงจะไม่เป็นแบบนี้ ฉันเป็นไรจ้า เป็นไรก่อน เป็นบ้า คิดเอง มโนเอง เว่นเวอร์เอง คืออย่างนี้ค่ะบางทีเขาแอบคิดเหมือนกันนะว่าคุณจะไปสนิทกับคนอื่น แค่คิดก็หึง อืม อืมอ่ะ I don't know what to believe anymore อะไรล่ะ ไม่รู้จะเชื่อใครได้อีก หรืออย่างนี้ค่ะ แต่ก่อนอ่ะอาจจะหูเบาไม่เชื่อ ไม่ไม่ฟังเสียงหัวใจตัวเองอะไรเงี้ย ไปเชื่อคนอื่นมากเหมือนใบเมื่อกี้เห็นปะคะ เออ สุดท้ายแล้วไอ้คนที่กรอกหูเป่าหูอ่ะก็ไม่มีใครหวังดีกับเขาจริงๆเลย สุดท้ายความสัมพันธ์ของเขามันก็สะดุดหรือพัง หรือสองนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ เชื่อคนยากหรือเปิดใจให้คนยากเนาะ แม้กระทั่งในตอนแรกๆกับคุณนะคะนะคะ กว่าเขาจะเปิดใจได้เนี่ยมันไม่ง่ายเลย เพราะว่าเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ trust issues คือขาดความไว้เนื้อเชื่อใจในตัวบุคคลเนื่องจากอาจจะถูกทรยศหักหลังมานะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาให้คุณเข้ามาในชีวิตเขาเนี่ย แสดงว่าเขาอะไว้ใจและเชื่อใจคุณมากๆเลยนะ เพราะว่าคนอย่างเขานะ่ะให้คนเข้ามาถึงใจยาก อืม I know we always connect. I can feel your vibes around me even we apart. อ่ะเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเราสองคนผูกพันกันอย่างลึกซึ้งค่ะยังเชื่อมโยงกันอยู่เสมอ รู้สึกได้ถึงกลิ่นอายของคุณที่อยู่รายล้อมรอบตัวเขา ก็ประมาณแบบว่า ตัวไกลอ่ะแต่ใจใกล้อะไรเงี้ย หรืออาจจะแบบแค่คิดถึงคุณเนี่ยในใจเนี่ยมันก็รู้สึกแบบ เหมือนคุณอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน มันมีความอบอุ่นอบอุ่นใจในนี้ อ่า ประมาณนี้นะคะ